สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องพลอยลี่ ยู่ยี่ตามเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องพลอยก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำน้ำปลาหวานกันนะคะ ไปเลยค่ะ
แล้วนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีพริกแห้งนะคะ มีน้ำปลา มีหอมแดง มีกระเทียม มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามที่เราต้มน้ำสุก แล้วก็เรามาคั้นไว้นะคะ เราจะเอาพริกกระเทียมหอมไปเจียวกับน้ำมันก่อนนะคะ ไปคั่วน้ำใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำมันลงไป จากนั้นเราก็เอาพริกกระเทียมหอม เอามาคั่วนะคะ เอามาเจียวให้หอมๆเลยนะคะ เจียวให้ได้ที่ เจียวให้หอมๆนะคะ แต่อย่าให้ไหม้นะคะ อย่าให้กระเทียมกับหอมไหม้นะคะ ไม่งั้นจะขมนะคะ เจียวไปนะคะเมื่อได้ประมาณนี้เราก็ยกมาตั้งพักไว้ข้างนอกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้มันเดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็บีบให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ คนๆไปนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันเริ่มจะเข้าที่นะคะ เรารู้สึกว่ามันจะเข้าที่แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปนะคะ ที่เราคั้นไว้ หลังจากนั้นเราก็คนต่อไปนะคะ คนให้เรารู้สึกว่าน้ำที่เราต้มเนี่ยมันข้นๆนะคะ เรารู้สึกเหมือนมันข้นๆหนึบๆนะคะ แล้วก็ยกลงมานะคะ เอามาตักใส่ในถ้วยไว้นะคะ แล้วก็เราก็มาแต่งหน้าด้วยพริกกระเทียมหอมที่เราเจียวไว้นะคะ แล้วก็พริกสดแล้วก็กระเทียมสดๆที่เราหั่นไว้นะคะ เอามาใส่นะคะ หลังจากนั้นแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลาหวานแล้วเราก็ยกเสิร์ฟนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆ การทำน้ำปลาหวานนี่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองทดลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ลองไปกินดูว่าจะแซ่บขนาดไหนลองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพลอยเยอะๆนะคะ กดให้กำลังใจกันเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้พลอยทำคลิปไหนหรือว่ารีวิวอะไรเกี่ยวกับครีม หรือว่าเกี่ยวกับการทำป้ายหรือเกี่ยวกับ การทำอาหารก็สามารถคอมเมนต์ให้พลอยใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย